สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาวินฟาร์มครับผม มื้อนี้มา เปิดคลิปพี่น้องคือเก่าพี่น้อง เข้าบรรยากาศหน้าหนาวแล้วล่ะ แต่ว่าฝนก็ตกปล่อยๆสิดอก แต่ว่ามันบรรยากาศมันหน้าหนาวทันทีแล้ว อันนี้ก็เลยมาถ่าย คลิปอยู่ สวน บ้านสวนนาวินฟาร์มครับ อยู่ เลี้ยงกบในกระชะเลี้ยงกบในนาเขาพี่น้อง ไอ้ปัจจัยหลักมื้อนี้บ่แม่น มาถ่ายวิวไว้ข้างหลังดอกพี่น้อง แต่ปัจจัยหลัก ไอ้มื้อนี้ก็คือบ่าววิน มาเฮ็ดไอ้ ไอ้เขาเรียกว่าหยัง มาเฮ็ด ที่ให้กบจำศีลหรือกบเข้าเบ้านะพี่น้อง บ่าววินเพิ่งเฮ็ดเสร็จไปแต่ว่า เฮ็ดเฮ็ดแล้วส่วนหนึ่งแต่ มันยังบ่เสร็จไอ้ทั้งเบิดนะบ่าววินว่าจะว่าจะเฮ็ดอ้อมแล้วก็เฮ็ดตรงกลางเนาะ แต่อันนี้มันเสร็จตั้งแต่ตกกลางแล้วเถอะพี่น้อง โอเคพี่น้อง ก่อนที่จะไป เบิ่งคลิปก็ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ่าววินนะครับผม ฝากกด Subscribe ให้บ่าววินนะครับผม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าววินจะลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผม โอเคพี่น้องไปเบิ่งกันแล้วครับผมไป อันนี้ครับผม อันนี้เฟืองนี่นะพี่น้อง เฟืองชุบน้ำ แล้วก็บ่าววินว่าจะสแลนข้างข้างบนดอก บ่ให้เฟืองมันแห้งนะให้เฟืองมัน ให้มันเก็บ ให้มันเก็บไอ้ความชื้นไว้ บ่าววินก็เฮ็ดอันนี้สินะนี่ เฮ็ดหู เฮ็ดหูให้มันเข้าคันมันบ่เข้ามันก็เข้านี่แล้วแต่มันน่ะ เขาก็เฮ็ดไปซื่อๆนะ เฮ็ดไป ถ้ามันจะเข้ามันก็ ไหลเข้าไปเองของมันน่ะ แต่อันนี้ เฟืองบาวิน รู้สึกว่าหน่อยอยู่บาวินจะต้องไปเอามาใส่อีก ข้างบนนะข้างล่างเฮาแค่ ไปปล่อยให้มันชื้นๆซื่อๆ แล้วก็ว่าจะเฮ็ดด้านข้าง ข้างอ้อมมา อ้อมเบิดบ่อเลย จะปล่อยน้ำน้ำน้ำจะบ่เอาเติมดอก จะปล่อยน้ำมันแห้งเฮ็ดให้คือธรรมชาติเลียนแบบธรรมชาติ ให้มันแห้งปุ๊บมันให้มันรู้ว่า น้ำแห้ง หรือเข้าฤดูหนาวปุ๊บให้มัน ส่วนเข้ามา เฟืองนี่ว่าบ่วินว่าจะมาเติมอยู่ กับว่าจะเฮ็ดฝั่งนี้พร้อม ได้ นี่ ความไปพุ่น อืม มึง มันก็มานอนกองกันอยู่เลยพี่น้อง นะ ที่จริงว่าวินว่าจะ อืมมันกบขี่พี่น้อง <laughs> บ่วินว่าจะเฮ็ดเอาเฟืองมาใส่นี่แหละ ใส่ฝั่งข้างเนาะ ให้มันกบมันสนทั้งสองฝั่ง และตรงกลางน้ำ ที่จริงบ่วินว่าจะ เลี้ยงกบในนาเขาบ่ล่ะปลูกเขาอย่างนี้แต่ว่าเพิ่นว่าเขามันบ่ขึ้นมันขึ้นแค่บ่กี่ต้นเอง วันนี้อันหญ้ามันก็เลยขึ้นแทนก็เลยบ่เลยปล่อยเลย ปีหน้าเอาไหมพี่น้อง ปีหน้าว่าจะเพาะเองแล้วก็จะเลี้ยงกบในนาเขาแบบเต็มรูปแบบเลย จะปลูกเขามันใหญ่ก่อนแล้วค่อยเอากบลงมาคือคือกันกับบ่อหลังพี่น้อง กบตัวนี้ขี้ยังบ่เสร็จอยู่ <laughs> อันนี้ก็ เห็นมันเข้าให้มันมุดเข้าไป ด้านข้าง อันนี้ก็ปล่อยน้ำให้มัน มันกบพิการตัวนี้พี่น้อง โอ้ย ไปก่อนละ ขามันหักจังไดบุ มันนั่นน่ะ ไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปเอาเฟืองมาอีกพี่น้องเฟืองบ่พอ พอดีได้เอาสแลนออกบังสแลนมันบังกันหา หน้าเทคหน้าพอดีก็โอเคละเอาสแลนออกก็โอเคละ ให้เดี๋ยวมากจะเห็นตรงๆเนี่ย อันนี้มันสแลนมันบังมันมืดหมด อันนี้ก็จะพอดีก็จะ เลี้ยง เลี้ยงเสร็จปุ๊บแล้วก็ ให้มันกบจำศีล ขายขายกบจำศีลดีกว่าราคาถูกจะเอ้ราคาแพงกว่ากันเยอะ เยอะ คันบ่มีคนซื้อก็พอดีก็ไปเฮ็ดปีหน้า ก็อิหยังก็อัน ไอ้ เพาะปีหน้าเอา สวยเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งข้างกบก็ออกทั้งหลายอยู่ ไอ้หมอนี่ออกมานี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ มันเข้าไปมันก็จะ มันก็จะโดด ขึ้นหา ส่วนหาหยังวิธีของมันจะเข้าไปเนาะ แต่สำคัญเราต้อง ไอ้ เราต้อง พรมน้ำมัน สองสามมื้อพรมเทื่อหนึ่ง พรมน้ำเฟืองนะพี่น้อง ถ้าเบิ่งก่อนว่าแต่ว่า เขา เขาบ่เราเขาบ่มันบ่กินอาหารเด้ ถ้าเบิ่งว่ามันจะตายบ่ คำเห็นเขาบอกว่ามันถ้าสมมุติว่าเฟืองแห้งน่ะ กบมันก็จะแห้งตาย นั่นเห็นเห็นบ่พี่น้องมันเข้าไปแล้วเมื่อกี้นะ เข้าไปซน ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง แล้วมื้อเช้าจะมาเอาอาหารให้แต่มื้อนี้ เพราะว่ามื้อแลงน่าจะแห้งแล้วตรงนี้ น่าจะแห้ง แห้งแล้ว น้ำแห้งแล้ว คงจะบ่มี อ่าเพียดสี่หาหกหรอมั้ง สามเทื่อก็พอเถอะ ตัดออกพี่น้องแต่ว่ามันยังบ่ตายดอกมันยังแดงยังเออมันยังเขียวอยู่ แต่บ่รู้ว่ามันจะยังบ่ แต่คันมันมีอัน ยอด ยอดออกมาโอเคอยู่ แล้วก็บรรยากาศในมื้อแลงพี่น้อง บ่ายสี่โมงแลงละ หน้าหนาวแล้ว ฝนลงไปโปรยซื่อแต่ว่ามันก็ บรรยากาศหน้าหนาวแล้ว โอเคพี่น้อง คลิปนี้ มาเฮ็ด ไอ้ ที่ให้กบจำศีลครับ ถ้าเบิ่งวันว่ามันมื้ออื่นมันจะ ยังหลายปานใดอันมันจะเข้าบ่ แต่ว่าเฟืองบ่วินน่าจะน้อยน่าจะได้เอามาเพิ่มอีก ไอ้ ร่องกลางอะนะ แต่อีด้านข้างนี่บ่วินก็จะต้องเอาหาเฟืองใหม่ <coughs> โอเคพี่น้องขันไปมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ่วินนะครับผม ฝากกดติดตามบ่วินได้ในช่อง Nawin Farm ครับ อำลาพาจากกันไปด้วย กบ ในหน้าเขาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ